สวัสดีครับ วันนี้บอสโนดลุยสวนนะครับ หรือมอนโนดเกษตรนะครับ วันนี้เรามาดูแปลงเจพัชรีนะครับ เขตเนินหยองเขาดินชุ่มทองนะครับ การทำใบอ่อนชุดสองนะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับใบอ่อนชุดสอง นะครับ เขาเรียกว่าเรียกใบอ่อนชุดสองนะครับ ให้มานะแล้วก็พร้อมกับสะสมอาหารให้มันกลางนะครับ อ่าเรามาดูนะครับทางดินนะครับ เราจะให้ เราจะให้รากมันเดินนะครับ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ดูทุเรียนรากจะลอยนะครับ เป็นพืชรากลอยนะครับ ทางดินก็ใช้อินทรีย์เคมีนะครับ แต่ทางใบผมก็จะเน้นนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ฉีดเข้าทางใบนะครับ อ่านะครับอ่าทางใบนะผมผมจะเน้น เอ็น พี เค นะครับ แต่เน้นไนโตรเจนสูงนะครับ ตัวหน้าสูงนะครับ เพื่อให้การแตกใบนะครับ แตกยอดสม่ำเสมอนะครับ มีไนโตรเจนนะครับ ส่วนทาง อาหารเสริมก็คือทางต้นก็คือเน้นนะครับ แคลเซียม สังกะสีนะครับ เกรดอเมริกานะครับ ส่วนการจัดการบริหารจัดการการฉีด แมลงฉีดเพลี้ยนะครับ ก็ตามระยะนะครับ เพลี้ยไก่แจ้เพลี้ย จักจั่นนะครับ เพลี้ยไฟนะครับ เน้นตามระยะนะครับ ที่เข้าทำลายนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ